สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง ปิ้งหมูแล้วก็สิปิ้งปลาดุกพี่น้อง ซี่โครงหมูนี่ อาหารแลง ย่างพี่น้อง ย่างซี่โครงหมูแล้วก็สิย่างปลาดุกเนาะ อากาศก็เย็นสบาย เสียดายควายน้อยพี่น้องเอ้ย เกิดมา ออกแต่ท้องแม่แล้วก็เสียเลย ควายคือจบดี เฮาบ่ได้เลี้ยง ไฟอ่อนๆ พี่น้อง ย่างหมูต้องไฟอ่อนๆ มันๆ จักหน่อยมันลุกบึ้ม ควันอูดควันอ้าวเลย โดย เฮ็ดหยังลูก ฮะ มีหยัง ควันขนาดเลย น่ะ น่ะ หลายเทื่อควันไฟกะลุก แม่ที่เฮาเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้อง แม่อันหัวสาวนะเนาะ ที่ว่าท้องใหญ่นะ ได้มามื้อนี้เพราะว่าเสียซ้ำลูกก็ได้ ท้องนี่ใหญ่อีหลีหลอ บัดลูกก็บ่ได้เลี้ยง ยังอีกแม่เฒ่าบัดนี้ ยังอีกแม่ใหญ่มัน จักมื้อใดสิได้ ตัวนี้บ่ได้เลี้ยงแล้ว บ่พอเท่าใด พัดเกิดมาพัดเสียซ้ำ ก็เสียดาย สิเฮ็ดแจ่วมะกอกกินกับปิ้งหมูพี่น้องมื้อนี้ มะกอกหลาย เต็มเลย ได้ละตอนหนึ่ง ใส่ทางนี้เพิ่ม เริ่มอีกแล้ว เริ่มอีกแล้ว ไฟน้อยเดียวหนึ่งก็ได้ ไฟน้อยเดียวก็ลุก ໂອ້ຍ ໄຟໜ້ອຍດຽວກັນຈັກລຸກແທ້. ເອົ້າ ລຸກໂລດ. ຢ້ານແຕ່ບໍ່ເມື່ອຍຢູ່. ດຽວຫາຈົນບໍ່ເຫັນແສງໄຟເລີຍ ລຸກບຶ້ມໆ. ດຳນີ້ໜ້າຊິດຳສຸກເນາະ ບໍ່ແມ່ນດຳຄວັນຕິເນາະ ບໍ່ແມ່ນດຳໄຟໄໝ້ຕິ. ສຸກແລ້ວແຫຼະ.
หอมขนาดเลยพี่น้อง หนาวแนวนี้เฮ็ดกินกะคักพี่น้องเอ้ย มันดี มันอุ่น คันยามฮ้อนบ่ปานใด คันยามนี้ โอ้ เฮ็ดกินคัก มันบ่ฮ้อนเด้ มันอุ่น ถืกไฟกะอุ่น กับข้าวกะออกแต่ไฟ บ่พอเท่าใดกะเย็นแล้วเด้ แล้ว นี่พี่น้อง หน้าตาสิอยากดำๆแน่เนาะ เหลียวหาไฟจนบ่มีแล้ว ปานว่าไฟลุกบึ้มๆ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี